มีอยู่สามอย่าง คือประโยชน์ตนหนึ่ง ประโยชน์ผู้อื่นหนึ่ง ประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานหนึ่ง ประโยชน์นั้นมีอยู่สามอย่างนี้ในพระพุทธศาสนานี้นะ ฉะนั้นผู้เข้ามา นับถือพระพุทธศาสนา ต้องศึกษาให้เข้าใจประโยชน์สามประการนี้ ให้ได้ แล้วเราก็จะได้ลงมือ บำเพ็ญประโยชน์ทั้งสามนี้ให้เป็นไป ประโยชน์ที่สามนั่น ก็อันนั้นมันอยู่ตอนปลาย หลังจากที่เราทำความดีให้เต็ม บริบูรณ์ลงไปแล้ว เมื่อใดนั้นนะถึงได้บรรลุประโยชน์ ที่สามนั่นนะ ส่วนประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนี่ เราต้องบำเพ็ญควบคู่กันไป แต่ข้อสำคัญเราก็บำเพ็ญประโยชน์ตนนั่นแหละก่อนอื่นทั้งหมด <coughs> ถ้าตนทำตนให้ดีไม่ได้แล้ว คนอื่นเขาก็พึ่งไม่ได้ เราจะไปให้คนอื่นพึ่งก็ไม่ได้ เป็นอย่างนั้น การที่คนอื่นเขาจะพึ่ง มาขอพึ่งเรา เขาก็ต้องมองดูซะก่อน ว่าเรามี คุณธรรม คุณสมบัติสมควร จะเป็นที่พึ่งได้หรือไม่ เขาก็ย่อมพิจารณา อย่างนั้น เหมือนอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ฝึกพระองค์ ได้เต็มที่แล้ว ชำระอาสวะกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากพระทัยแล้ว เช่นนั้นคนทั้งหลายก็รู้ คนทั้งหลายก็รู้ว่าพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์หมดจด จากกิเลสทั้งหลาย ก็จึงได้มีศรัทธาเลื่อมใส ยินดีเข้าไปใกล้ไกลไปกราบไปไหว้ เมื่อได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกแล้ว แม้จะอยู่ไกลแสนไกลก็พากันอุตส่าห์ไป สำหรับผู้มีอินทรีย์แก่กล้า ไม่ย่อท้อเลย นอน แรมไปตาม ทางก็ไป อันนี้แหละพระพุทธเจ้านั้นเป็นตัวอย่าง ที่ว่าพระองค์ทำประโยชน์พระองค์ให้ สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีแล้ววันนี้ก็ มันก็ทำให้ผู้อื่นพึ่งพาอาศัยได้ ใครไปเฝ้าพระองค์ก็แสดงธรรมให้ฟัง ก็เห็นแนวทางข้อปฏิบัติ อันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ ภายในสงสาร ผู้ใดได้ฟังแล้วจำเอาข้อปฏิบัติได้ ไปลงมือประพฤติปฏิบัติตาม ถ้าปฏิบัติถูกทางก็ได้บรรลุผลตามเป้าหมายจริงๆถ้าไม่ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษก็เรียกว่าได้ ความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณพระรัตนตรัยอย่างแรงกล้า เชื่อมั่นในข้อปฏิบัตินั้นว่าเป็นทางพ้นทุกข์ได้จริง แล้วก็พยายามบำเพ็ญไปไม่ท้อไม่ถอย เมื่ออินทรีย์มันแก่กล้าขึ้นแล้วมันก็เป็นไปได้บัดนี้ เพราะดำเนินถูกทาง ยังว่าเคยพูดมาอยู่แล้ว ที่ในศาสนาอื่นและที่อื่น ไอ้ธรรมคำสอนของเขานั่นศึกษาดูแล้วไม่เป็นทางพ้นทุกข์ นั่นไม่เป็นทางพ้นทุกข์ไปได้ ผู้มีปัญญาทั้งหลายย่อมรู้ คำสอนที่เขาสอนกันมาหมู่นั้น ไอ้ทำให้คนดีได้ชั่วคราวนั่นพอได้อยู่ พอดีอยู่ แต่จะให้ จิตใจมันหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาโดยเด็ดขาด โดยไม่กิเลสตัณหาไม่ได้กลับฟื้นคืนมารบกวนอีกเลยอย่างนี้ ท่านเรียกว่า อกุปปธรรม แปลว่าธรรมที่ไม่กำเริบ อย่างนี้ในลัทธิอื่นศาสนาอื่นไม่มีเลย ให้เข้าใจ มีแต่ในพุทธศาสนานี้เท่านั้น แต่ว่ามันเป็นสันทิฏฐิโกนะ ผู้ปฏิบัติ ย่อมรู้เองเห็นเองขึ้นมา ด้วยตนเอง ว่าตนเองละกิเลสขาดจากสันดานมากน้อยเพียงใด อย่างนี้นี่มันเป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติ จะเพิ่งรู้เองเห็นเองขึ้นมาได้ รู้ว่ากิเลสส่วนใดที่ยังอยู่ ในจิตใจนี้ก็รู้ อย่างนี้นะ หรือว่าท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสไปแล้วยิ่งรู้ชัดเลย เรียกว่า ท่านรู้แจ้งเลยว่าตอนนี้ไปจะไม่มีการเกิดอีกแล้ว เกิดเท่าที่เกิดแล้วนั่นแหละ พอหมดอายุสังขารก็เข้าสู่นิพพาน ก็มีความสุขไปตลอดอนันตกาล ไม่ต้องไปหาเที่ยวเกิดในภพน้อยภพใหญ่ เสวยสุขเสวยทุกข์วนเวียนไป ในวัฏสงสารไม่มีสิ้นสุดอันนั้น ไม่ต้องแล้ว นั่น เรียกว่าประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ ต้องมุ่งบำเพ็ญประโยชน์สามประการนี้ ให้เป็นไป ให้เต็มความสามารถของตนของตน เมื่อเรามานึกถึงประโยชน์อย่างว่านี้แล้ว เราก็จะพยายามฝึกตนให้ ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่า ประโยชน์ตนเมื่อทำตนของตนให้พ้นทุกข์ได้แล้ว ผู้อื่นจะไม่พ้นก็มันเรื่องของเขาเราก็ไม่เดือดร้อนอะไร เราแต่ขอให้เราพ้นทุกข์ไป ได้อย่าให้มีทุกข์มาครอบงำจิตใจ นี่สำคัญนะประโยชน์ตนนะ ทีนี้ผู้บำเพ็ญประโยชน์ตนให้เต็มที่แล้ว ผู้มีวาสนาบารมี กว้างขวางอย่างนี้นะ คุณธรรมของท่านผู้เช่นนั้นก็แผ่ไพศาลออกไป ทำให้คนทั้งหลาย เลื่อมใสอยากรู้จักมักคุณ ไปมาหาสู่ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าอย่างที่ยกตัวอย่าง พระกิตติศัพท์พระกิตติคุณของพระองค์ระบือไปถึงไหน คนก็ตื่นตาตื่นใจ อยากไปเฝ้าอยากไปฟังพระธรรมเทศนา อยากเห็นพระรูปโฉมพนมพันธ์ ต่างๆเมื่อนี้ เกิดสนใจขึ้นมา ก็อย่างนี้แหละคนผู้ มีบุญมากนะ ได้ฝึกตนให้ดีแล้ว ทั้งมีบุญมากด้วยอย่างนี้ มันก็ช่วยดึงดูดจิตใจของ ผู้อื่น ให้เข้าใกล้เข้าชิด พระองค์ก็ได้แนะนำสั่งสอน คนผู้เข้าใกล้เข้าชิดนั้น ให้ได้ยินได้ฟัง สิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อน เช่นอริยสัจธรรมทั้งสี่อย่างนี้ ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อนเลย โดยมากพระองค์มักจะสั่งสอนคนที่มีอินทรีย์แก่กล้าแล้ว เช่นอย่าง ทรงแสดงธรรม ให้แก่ พระ ยสะ กับบิดามารดาอดีตภรรยา หมู่นี้ ทรงพิจารณาเห็นว่าท่านเหล่านี้มีอินทรีย์แก่กล้าแล้ว เหตุนั้นถึงได้แสดงอนุบุพพิกถา และจบลงด้วยการแสดงอริยสัจธรรมทั้งสี่ เนี่ย คนเหล่านั้นได้ฟังแล้วจบลงก็ได้บรรลุโสดาบัน เป็นอย่างนั้นคน ผู้มีอุปนิสัยวาสนา พระองค์ย่อมรู้ธรรมะที่คนควรจะ สั่งสอนเขาให้ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ถ้าคนใดทรงพิจารณาเห็นว่าอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ เช่นนี้พระองค์ก็จะไม่ยกอริยสัจธรรมทั้งสี่ขึ้นมาแสดง พระองค์จะแสดง แต่เรื่องเบ็ดเตล็ดต่างๆเช่นทรงตักเตือนให้สำนึกถึงความ ไม่เที่ยงแท้ของร่างกายสังขาร ต่างๆหมู่นี้นะ <coughs> แล้วทรงแสดงเรื่อง สังขารร่างกายนี่มันเกิดมันเป็นมาด้วยบุญด้วยบาป อะไรให้คนทั้งหลายได้หวนมานึกถึงตัวเอง ว่าร่างกายอันนี้ มันเป็นมาด้วยบุญด้วยบาปจริงๆไม่ใช่ว่า พระอินทร์พระพรหมที่ไหนมา นิรมิตมาตกแต่งให้ไม่ใช่ มันเกิดมันเป็นมา ด้วยอาศัยอำนาจบุญกุศลความดีที่ตนทำ บุญกุศลนั้นนำให้มาปฏิสนธิ ในท้องของมารดาอาศัยธาตุของมารดาบิดา แล้วบุญกุศลตกแต่งธาตุของมารดาบิดาเนี่ย ให้เกิดเป็นรูปร่าง มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนบริบูรณ์ขึ้นมา ดังนั้นเมื่อมารู้ว่า ร่างกายนี้อาศัยบุญกุศลตกแต่ง แล้วผู้นั้นก็จะได้รีบทำบุญกุศลสั่งสมบุญกุศลสืบต่อไป เพราะว่าบุญเก่าที่ทำมานั้นมันหมดเป็น เมื่อบุญเก่าหมดลงแล้วร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องแตกดับทำลายไป แล้วถ้าได้สั่งสมบุญใหม่ไว้บุญใหม่ก็รองรับ ดวงจิตนี้ไปเกิดที่สุขสบายต่อไป ผู้ที่ อินทรีย์ยังอ่อนพอได้ยินได้ฟังอย่างนี้ ตนก็อยากมีความสุขความเจริญ เช่นนี้มันก็ทำความดีเข้าไป ไม่ท้อไม่ถอย นี่เป็นอย่างนั้น <coughs> ถ้าหากว่ามันไม่รู้เหตุปัจจัยของ ชีวิตของอัตภาพร่างกายอย่างนี้นี่ คนเรา ก็นึกว่ามันเกิดมา ตามธรรมชาติธรรมดาเฉยไม่มีบุญบาปอะไรมาตกแต่ง นี่มันเข้าใจไปอย่างนั้นก็มีอยู่มากมายนะ อย่างนี้แหละ คนเรามันก็เกิดมาธรรมดาธรรมดานี่แหละ ไปอย่างนั้น ผู้ใดเข้าใจเพียงแค่นั้น มันก็ไม่ได้ขนขวายสร้างความดีอะไร อันว่าทำความดีมันก็ ทำเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินซึ่งทอง ให้มีคนนิยมนับถือเช่นเป็นพ่อค้า ก็ให้คนนิยมไปซื้อของในร้าน เราทำความดีเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น มันก็มุ่งหวังไปอย่างนั้น เมื่อมันไม่เห็นแจ้งในเรื่องบุญเรื่องบาป ตกแต่งร่างกายอันนี้แล้วนะนั่นนะ ผู้ใดเห็นแจ้งในเรื่องบุญเรื่องบาปมาตกแต่งร่างกายสังขารอันนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะ เพียรเว้นจากบาปอกุศล เพียรบำเพ็ญแต่กุศลให้เจริญงอกงามขึ้นในตน โดยความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าเป็นผู้ฉลาดในการแสดงธรรม ให้เหมาะสมกับจริตของบุคคล บุคคลผู้มีอินทรีย์แก่กล้าก็ทรงแสดง ธรรมล้วนๆให้ฟัง อย่างนี้เช่นอย่างกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอพยากตาธรรมาอะไรพวกนี้นะ ธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศลธรรมที่เป็นอัพยากตา ธรรมธรรมไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป เมื่อบุคคลใดมาละความยึดความถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเสียได้ ผู้นั้นได้ชื่อว่า ได้ละทั้งบุญละทั้งบาปไม่ยึดถือเอาอะไร เมื่อไม่ยึดถือเอาอะไรจิตก็วิมุตติหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส น้อยใหญ่ทั้งหลาย เป็นอนุพ้นทุกข์พ้นภัยไป พระองค์แสดงธรรมให้แก่คนผู้มีอินทรีย์แก่กล้า ทรงแสดงเท่านี้ แต่ท่านผู้ฟังนั้นก็สามารถละอาสวะกิเลส ขาดจากสันดานได้ โดยพระองค์ไม่ได้ลำบากในการแสดงธรรม แสดงนิดๆหน่อยๆก็รู้แจ้งได้เลย นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่า ทุกคนนะมันต้องพิจารณาให้รู้เรื่องของตัวเอง ว่าตนเองนั้นมีอุปนิสัยวาสนาเพียงใด มากน้อยเพียงใด มีกิเลส เบาบางหรือหนาแน่นอยู่ในจิตใจ มากน้อยเพียงใด นี่มันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องพิสูจน์ตัวเอง เสมอไป ถ้าไม่พิสูจน์เห็นตัวเองรู้ตัวเองอย่างว่านี่ กิเลสอันใดมันหมักหมมอยู่ในจิตใจมันก็ละไม่ได้ก็ไม่รู้นี่ ไม่รู้ว่ามันมีกิเลสอันเหล่านี้ครอบงำจิตใจอยู่มันไม่รู้ มันไม่รู้มันก็ไม่ได้เพียรละมัน อย่างนั้น ถ้ารู้ แล้วว่าจิตนี้เดือดร้อนอยู่ด้วยกิเลสชนิดนี้มันครอบงำตนยังละมันไม่ได้อย่างนี้นะ ก็จะได้เพียรละกิเลสอันนั้นโดยตรงเลยเป็นงั้น จะไม่สะสมกิเลสเหล่านั้น ให้มันหนาแน่นขึ้นในจิตใจ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคน เป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะพึงพิจารณาเห็นโทษของกิเลส เพราะว่าใครจะไม่มีกิเลสไม่มีในโลกนี้ ถ้าหมดกิเลสแล้วไม่ได้เกิดมาในโลกนี้อีก เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่ามันมีกิเลสอยู่แล้วก็ค้นหานะ มันมีกิเลสอะไร อยู่ในใจที่มันออกหน้าออกตาเพื่อน ถ้ารู้ ว่าอ๋อ เช่นอย่างว่า ผู้มีราคะจริตอย่างนี้นะ มีความกำหนัดอย่างแรงกล้า กลัวกิเลสอย่างอื่นๆเลยอย่างนี้ ก็พยายามละราคะความกำหนัดยินดีนั่น ให้มันเบาบางออกไป มันกำหนัดยินดีสิ่งใด พิจารณาสิ่งนั้นให้เห็นตามเป็นจริงลงไป มันกำหนัดยินดีในรูปในกาย แยกแยะรูปกายนี้ออกดูว่า ส่วนไหนที่มันน่ายินดีพอใจ อย่างนี้เราก็สังเกตเราต้องพิจารณาดู <coughs> ให้เห็นด้วยปัญญาญาณ เมื่อมันเห็นแจ้งด้วยปัญญาแล้ว มันก็เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดีไปทีละน้อยละน้อยไป เพราะว่า ความจริงมันมีอยู่แล้วแต่จิตใจมันยังไม่เพ่งดู เท่านั้นเอง มันขาดตั้งแต่ความเพ่งพินิจ เป็นอย่างนั้น มันขาดอยู่ตรงนี้ส่วนมากนะ ถ้าผู้ใดมีภาคเพียร พยายามเพ่งพินิจอยู่เสมอเสมอไปอย่างนี้ มันก็เห็นแจ้งขึ้นมาตามเป็นจริงเลย เพราะของจริงมันมีอยู่แล้ว ทั้งรูปธรรมนามธรรม อย่างนี้นะมันมีความจริงของมันมีอยู่ในตัวมันเสร็จหมดแล้ว เพียงแต่เราเพ่งดูด้วยปัญญาตาใจ ให้มันเห็นแจ้งประจักษ์อย่างนั้น แล้วมันก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา เราต้องพิจารณาเอาจนมันเกิดนิพพิทา ความเบื่อหน่าย ถ้าพิจารณายังไม่เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา มันก็ละความยึดความถือไม่ได้ ไอ้ความ ที่มองเห็นร่างกายสังขารว่าเป็นของไม่เที่ยงไม่สวยไม่งามอย่างนี้ เราต้องเพ่งพิจารณาให้ติดต่อกันไปเรื่อยไป ไม่ว่ากลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน กำหนดเวลาใดก็เห็นเป็นของไม่สวยไม่งามอยู่อย่างนั้น ตามสภาพความจริงของมัน อย่างนี้นะ นี่แหละ <coughs> จิตใจมันจึงจะคลายความกำหนัดยินดีออกไป ถ้ามันคลายไม่หมดก็เรียกว่ามันคลายออกไปทีละน้อยละน้อยไป ผู้ปฏิบัติ ย่อมรู้เองเห็นเองขึ้นมา ได้ด้วยตนเองข้อนี้นะ ผู้แนะนำสั่งสอนก็ชี้แจงหนทาง อุบายสอนจิตใจได้เพียงแค่นี้นะ จะสอนเลยกว่านี้ไปก็ไม่ได้ แล้วแต่ผู้ฟังจะไปปฏิบัติและพิจารณาตาม จะเห็นจริง ได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ผู้ปฏิบัติ ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้